สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Chick Chick Channel ของเราภูมิใจนำเสนอ รังผึ้ง เราจะมาทำเมนูลาบรังผึ้งกัน วันนี้โชคดีนะคะ ไปเดินตลาดสดสดวานอนนิวาสเราก็ไปเจอรังผึ้งสวยๆมาสามรังก็เลยไปตีมาสามรังเลย โอเค ซึ่งการทำอาหารของเราก็ง่ายๆเหมือนการปลูกต้นไม้ของเรานะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อน ลาบรังผึ้งก็คือแค่เอารังผึ้งไปทำให้สุก แล้วก็ใส่เครื่องลาบ เท่านั้นจบเลย ไม่ซับซ้อน โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนของตัวอ่อนผึ้งนะคะ ไปย่างให้สุกโดยการห่อใบตอง ตอนนี้ลูกเสือของเราได้ก่อไฟเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะให้ลูกเสือไปตัดใบตอง
อันนี้นะ
ใช่ค่ะ เอาใบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดตัวอ่อนของผึ้งนะคะ เป็นขนาดพอดีแล้วก็ห่อใบตองนำไปย่างไฟ
เงียบดี เงียบดีแต่คนเยอะ เพราะพวกคนที่ โอ้ เรากับม่วงตั้ง เอาลูกเด็กเราเอสอะไรนี่ คุณกำลังมากับผู้เสียคน ไปคุมงานบ้านไหน สามแยก
สวยงาม อันนี้คืออยู่ชิมรังผึ้งด้วยกันใช่ไหม
ครับ
โอเค นี่มีคนอยู่ชิมรังผึ้งด้วยนะ ไม่ธรรมดานะคลิปเนี้ย พนักงานเก็บหอมของเรานะคะ กำลังเก็บหอมสด พอ หนูถอนออกมาก็ได้ยายไม่รู้หรอก
อาเกียนะ
เราใส่ต้นหอมแค่พอเป็นพิธีนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยกินเยอะ หน้าตาแบบนี้แปลว่าสุกแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาขึ้นแล้ว เราได้รังผึ้งที่สุกแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องปรุง พริกขั่ว ข้าวคั่ว น้ำปลาดีอ่ะ ต้นหอมผักชี น้ำมะขามเปียก ข้าวคั่ว โอเค โอเค
อย่างเงี้ยนะ
อืมคนให้เข้ากัน ซิมเบอร์ ขอบคุณผู้ช่วยเชฟของเรานะคะคุณหลานชายนะคะที่อุตส่าห์เดินทางมาไกลเพื่อจะมาช่วยทำลาบรังผึ้งเดี๋ยวหลานชายช่วยเอาไปให้ ชายฉกรรจ์สองคนที่กำลังทำยุทธหัตถีกันอยู่ชิมดูนะคะว่าเป็นยังไงโอเค
หันหันหน้ามองกล้องกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพอเสิร์ฟเลยลูก
ต้องอย่างนี้ อร่อยอร่อย
เป็นไงครับ
อร่อยครับ
เมื่อพ่อเสี่ยวบอกว่าอร่อยผมก็ต้องชิม
อืมลองนี้ลองนี้
ขออนุญาตชิมนะครับ
ครับ
อืม เป็นสิ่งที่
โอ้สุดยอดเลยอร่อยนะเนี่ยหากินยากหากินยาก
ได้ยินว่าเป็นลาบรังผึ้งมานี่ก็น่าสนตรงไหนตรงที่ว่าหนึ่งมันมีน้ำตาลเดี๋ยวต้องรู้ว่ามันจะน้ำตาลกับรสเผ็ดมันจะมันจะเข้ากันไหมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
หาหากินยากครับ ครับครับครับ
อืม
สุดยอดนะ
พอใส่เครื่องปรุงครบสูตรแล้วรู้สึกมันจะเนียน
เขาปรุงครบแบบนี้อร่อยครับครับครับ
โอเคครับผ่าน
ผ่าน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 อย่างนี้เลย
ให้ผ่านใช่ไหม
ครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นคราวหน้าก็ตีผึ้งมาให้น้องนะคะ อึ้งเลย
เนี่ยหลังกล้อง
ไม่ใช่หลัง
หลังกล้องแล้ว
หลังกล้องหรือยังนี่
หลังกล้องแล้ว
อ๋อตัดต่อได้ แล้วอร่อยจริงๆใช่ไหม
อร่อยจริงมา
อร่อยจริงอันนี้ไม่
อ่าอร่อยจริง
มาชิมแล้วนะ
ได้โกหกไม่ได้โกหก
อร่อยจริงโอเค
เราต้องเอา
น้อง
โอเคมีคนการันตีด้วยว่าลาบลาบรังผึ้งของ
หน้าปกเราแบบ
เอาเอาเอาไปให้เมียมาชิมเลย
เราอร่อยจริงๆก็ขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตจบรายการเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหน้าเราจะนำเสนออาหารด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้อีก Chick Chick Channel ไม่มีอะไรยากง่ายทุกอย่างเลย
อืม
บาย อร่อยจริงปะเนี่ย
จริง
จริงจริงจริง
จริงนะ
ไม่ไม่ได้ชมไม่ได้พูดว่า
ตรงกล่อมกล่อม
อย่างนี้เลยกลมกล่อม
โอเค